ในคลิปนี้ครับ Readyplanet Shift จะพาคุณไปดูของเล่นที่ใช้สร้างภาพตัวใหม่จาก Facebook ครับนั่นก็คือ Meta AI ที่ได้รับการอัปเกรดแล้วนะครับ ยกเครื่องหลังบ้านใหม่ทั้งหมดเลยไปใช้ engine เดียวกันกับ Midjourney ครับทำให้คุณได้ภาพที่สวย โทนภาพที่ดูแพงๆ แต่ว่าที่สำคัญนั่นก็คือมันฟรีครับทุกคนเป็นไง ฟรีจริงๆนะครับ คือคุณไม่ต้องเสียรายเดือนเพิ่ม ไม่จำกัดการใช้งาน ไม่ต้องสมัครอะไรเพิ่มเติมเลย ใครที่ยังไม่เคยใช้ เอ ไอ มาก่อน หรือว่าใครที่อยากจะลองใช้แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ นี่คือโอกาสทองของคุณแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันไปดู ช่วงนี้เทรนด์ในการใช้ เอ ไอ สร้างภาพเนี่ยมาแรงมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ที่มี DALL-E อยู่ในตัว หรือว่า Nano Banana ของ Google Gemini ที่เราใช้สร้างภาพเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ได้ผลลัพธ์ภาพในระดับที่ใช้งานจริงมาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึง เอ ไอ สายอาร์ตจ๋าๆที่ได้โทนสีสวยๆ โฟกัสดีๆ รายละเอียดแน่นๆเนี่ยตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเกิน Midjourney เลยนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือ Midjourney เนี่ยยังไม่มีแพ็กเกจฟรีให้เราใช้นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้ก็ต้องสมัครเพิ่มต้องเสียรายเดือนเพิ่มเติมนะครับทำให้หลายคนก็ยังไม่มีโอกาสได้ทดลองใช้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ Meta หรือว่า Facebook ของพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยครับไม่รอแล้วครับ จัดของจริงมาให้เราลองใช้แล้วนะครับ สร้างภาพได้สร้างวิดีโอก็ได้ แถมยังใช้งานได้ง่ายสุดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ดูว่าใช้งานยังไงบ้างตรงนี้เลยครับ เราสามารถเข้าใช้งานตัว Meta AI ได้จากหลายช่องทางเลยนะครับ อย่างแรกก็คือปุ่ม Meta AI ที่อยู่ในหน้า New Feed ของ Facebook ของเรานะครับ จะอยู่ใต้ปุ่มที่เข้าไปหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะเข้าไปหน้าของ Meta AI ได้เลย หรือเราสามารถจะเข้าจากทางแชทของ Messenger นี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีแชทของ Meta AI มาก่อนเลย ก็ลองไปที่ปุ่ม Search นะครับ เราจะเจอกับ Contact หนึ่งที่เป็นเขียนว่า Meta AI นะครับ กดเข้าไป นี่ก็คือเราสามารถแชทถามหรือว่าสั่งให้สร้างภาพได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ เช่นผมจะสั่งว่าสร้างภาพสุนัขเล่นสเก็ตบอร์ดในสวน ปรากฏส่งไปเขาก็จะไปทำงานให้เรานะครับเขาก็จะตอบมาว่าว้าวสุนัขเล่นสเก็ตบอร์ดในสวนน่าสนุกมาก สุนัขพันธุ์อะไรเนี่ยไม่ต้องยุ่งสร้างภาพมาก็พอ เขาก็จะสร้างภาพได้ อันนี้ก็ใช้ได้ท่าเดียวกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งเราสามารถเข้าจากหน้า address bar ได้เลยนะครับ โดยการพิมพ์คำว่า meta dot ai นะครับ ก็จะเข้าไปหน้าเดียวกัน เช่นเดียวกันกับการกดจากปุ่มนี้นะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาถึงหน้าของ Meta AI แล้วเนี่ย ลองสังเกตซ้ายล่างดูนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ล็อกอินจะขึ้นเป็นปุ่มล็อกอินมาให้นะครับ แล้วก็ล็อกอินไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวแชทของเราจะได้ไม่หายไป เขาจะได้รู้ว่าจะเก็บแชทหรือ chat history เนี่ยเอาไว้ที่ Account ของใครนะครับ ทีนี้ถ้าเราล็อกอินด้วย Facebook อยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีโปรไฟล์ Facebook ของเรามาให้เลือกนะครับ ถ้าเราจะใช้ Account อื่นเราก็บอกว่า log in to another account นะครับ ถ้าเราจะใช้ account นี้อยู่แล้ว เราก็ล็อกอินเข้าไปเลย เมื่อมาถึงในหน้าแรกของ Meta AI เนี่ยก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันกับ ChatGPT หรือว่า Gemini อย่างที่เราคุ้นเคยกัน นั่นก็คือเป็นหน้าต่างแชทที่เราสามารถจะแชทกับตัว เอ ไอ ได้เลย ทีนี้คลิปของผมเนี่ยเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการสร้างภาพนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะโฟกัสเกี่ยวกับการสร้างภาพเลย ตรงบริเวณตรงกลางจอเนี่ยก็จะเป็น ช่องที่เอาไว้ให้เราพิมพ์สั่งนะครับเราอยากจะพิมพ์สั่งให้เขาทำอะไรแล้วก็พิมพ์สั่งบอกไป หรือว่าข้างใต้เนี่ยก็จะมีตัว Quick Chat ให้เราแบบเริ่มได้ง่ายๆเราลองกดดูก่อนเลยก็ได้นะครับไม่เสียอะไรเลยลองกดดูได้เลย อย่างเช่นอันนี้บอกว่า create an image of nineties robot สร้างภาพหุ่นยนต์ยุค เก้าสิบ อ่ะเราลองกดเล่นๆดูก่อนก็ได้ ก็จะเป็น prompt สำเร็จรูปที่ Meta มีมาให้เราทดลองใช้แล้วนะครับเราก็จะได้ภาพหุ่นยนต์ยุค เก้าสิบ มาแล้ว ไม่เห็นมีโกไลตันเนื้อตัวเป็นทองคำเลย <laughs> ไม่รู้ใครทันบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ภาพแบบอื่น เราก็แค่ไปขึ้นแชทใหม่ จะพามาแนะนำทางด้านซ้ายนี่ง่ายมากเลย มีอยู่ สามคำสั่งนั่นก็คือ new chat ก็คือขึ้นแชทใหม่ ไว้ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมวิดีโอที่ผู้ใช้ท่านอื่นๆ เขาสร้างสรรค์ไว้เรามาดูเป็นไอเดียได้นะฮะเอ้ามีสุนัขเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย หรือว่าตรง create ก็จะเป็นภาพที่เราเคยสร้างเอาไว้แล้วนี่ก็เป็นภาพที่ผมเคยสร้างตัวเองไว้ อันนี้ทำท่าพูดแต่ว่าไม่มีเสียงเราสามารถใช้คำสั่งเริ่มต้นแบบนี้ก็ได้ตามที่เขามีตัวอย่างมาให้ดู animate ก็คือสั่งว่าให้ทำจากภาพนี้ให้เป็นภาพเคลื่อนไหว create ก็คือสร้างภาพ what ถามว่าอะไร หรือว่าเราจะถามอะไรก็ได้นะครับ ก็คุยเหมือน ChatGPT เลยครับ ถามว่าไปเที่ยวยุโรปไปที่ไหนดี หรือว่า create a card to say thank you ก็เขาก็จะสร้างภาพมาให้เราเหมือนปกติทั่วไปเลยนะครับอ่าแน่นอนครับ วันที่จะไปทำตัวอย่างให้ดูก็จะ error แบบนี้มีการใช้งานสูง เดี๋ยวมาลองใหม่กันอีกทีนะครับ ถ้ามันขึ้นข้อความนี้เราก็อาจจะรอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาใช้งานใหม่ก็ได้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองใช้การสั่งการด้วยตัวเองนะครับ โดยการพิมพ์คำสั่งลงไปจะเริ่มแบบง่ายที่สุดก่อน อย่างเช่น สร้างภาพอัลปาก้านั่งอ่านหนังสืออยู่ในร้านกาแฟโทนอบอุ่นนะครับ สั่งแบบสั้นๆ สั่งแบบเหมือนเราบอกให้เพื่อน หรือเราบอกให้ช่างภาพวาดรูปแบบนี้ให้เราหน่อยทำได้ง่ายมากเลย เราก็แค่พิมพ์ลงไปบอกว่าเราอยากได้ภาพแบบไหน เสร็จแล้วกดส่งแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็แน่นอนครับ วันที่เรา demo มันก็มักจะไม่ทำงานนะครับไหนอัลปาก้าอยู่ไหนล่ะถ้าเขายังไม่รู้จักผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ คือผมก็ถามเขาว่ารู้จักอัลปาก้าไหมเขาบอกอ่ารู้จักสิผมก็ถามเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่าเขาก็จะดื้อนะครับ ฉันไม่สามารถสร้างภาพได้ตกลงว่ารู้หรือไม่รู้เคยเห็นไหมอัลปาก้าอ๋อรีบเลยนะฮะรีบเลยรีบสร้างภาพเลยนะครับ <laughs> แน่นอนครับโปรดลองอีกครั้งในภายหลังขนาดวันนี้ยังไม่ได้สร้างภาพเยอะเลยนะครับถ้ายังดื้ออยู่เราสามารถลองใช้อีกท่าหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงช่องที่เอาไว้พิมพ์สั่งเนี่ยจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ลองกดบวกขึ้นมาก็จะมีคำสั่งให้เราเลือก สองคำสั่งก็คือ add media เราสามารถอัปโหลดรูปเข้าไปได้ หรือจะกดคำว่า create ตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับบอกตรงๆว่าเรากำลังจะให้สร้างภาพแล้วนะ กดเข้าไปก็จะมีคำสั่งขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานเพิ่มเติมกล่องแรกนะครับก็คือ image เราก็สามารถจะเลือกได้จะสร้างอะไรสร้างภาพนิ่ง หรือจะสร้างเป็นวิดีโอ ในตอนนี้เราจะสร้างภาพนิ่งก่อน ต่อมาจะเป็นกล่องที่เอาไว้เลือก ratio ของภาพสัดส่วนของภาพ เราต้องการใช้สัดส่วนของภาพเท่าไหร่หนึ่งต่อหนึ่ง เก้าต่อสิบหก หรือ สิบหกต่อเก้า ในแนวนอน ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น หนึ่งต่อหนึ่งแล้วกัน ต่อมาช่อง aesthetic ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกเกี่ยวกับความสวยงามที่มีให้ใช้ใน Midjourney เช่นเดียวกัน เริ่มจากอันแรกตัว Variety ในแต่ละครั้งที่เราสั่งไปตัว Meta เขาจะสร้างภาพให้เราจำนวน สี่ ภาพ ยิ่งค่า Variety เยอะภาพทั้ง สี่ ภาพจะแตกต่างกันมาก ถ้าค่า Variety น้อยทั้ง สี่ ภาพจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันมากเท่านั้น ต่อมาครับ Weirdness คือในแต่ละภาพเนี่ยจะให้มีความแปลกมากน้อยแค่ไหน ยิ่ง Weirdness มากความแปลกก็จะมาก สูงสุดก็คือ สามพัน ต่อมาครับ Stylization อันนี้เราจะบอกว่าให้ตัว เอ ไอ เนี่ยใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปให้เรามากน้อยแค่ไหน จะ default อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปให้สักประมาณหนึ่งละกัน เพื่อภาพของเราจะได้ดูสวยงามมากขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เราสร้างภาพแรกให้ได้ก่อน ผมก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับ สร้างภาพอัลปาก้านั่งอ่านหนังสืออยู่ในร้านกาแฟโทนอบอุ่น โดยที่จะบอกว่าสร้างภาพนะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วก็ความสวยงามใส่ stylize ไป ร้อย นะครับ อันนี้คือค่า default เลย กดส่งไป เขาก็จะมาให้เรารออยู่ในหน้าที่เป็นรวมภาพที่เราเคยสั่งให้ gen ไว้แล้วมาแล้วครับอัลปาก้าในที่สุด อันนี้ก็เป็นโทนการ์ตูน อันนี้ก็เป็นแนวภาพวาดสีน้ำทีนี้ในแต่ละภาพที่เราเลือกดูเนี่ยทางขวามือของเราก็จะเป็น panel ที่เราสามารถจะ restyle มันได้ การ restyle คืออะไรก็คือภาพภาพเดิมนี่แหละ แต่เปลี่ยนให้เป็นสไตล์แนวอื่น เช่น อันนี้เป็นภาพแนวสีน้ำใช่ไหม ผมอยากจะให้เปลี่ยนสไตล์ไปเป็น robot จะเขียนไว้ด้านล่างนะครับ เป็นอนิเมะเป็น illustrate ผมลองให้เปลี่ยนเป็น robot ดู เขาก็จะไปสร้างภาพมาให้เราเพิ่มอีกสี่ภาพ ส่วนด้านล่างเนี่ยคำว่า edit image เราสามารถที่จะไอภาพเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราอยากจะพิมพ์บอกเพิ่มไป อยากให้มีหนังสือมากกว่านี้ เราพิมพ์บอกไปแบบนี้ก็ได้ คือเป็นการ edit ภาพภาพเดิม อยากจะเอาอะไรออกเราก็บอกไปว่าเอาอันนี้ออก อยากจะเพิ่มอะไรเราก็บอกว่าเอาอันนี้เข้าไปเพิ่มเติมกดส่งเข้าไปอ่าในระหว่างที่รอเราก็มาดูภาพเมื่อสักครู่นี้เปลี่ยนเป็นแนว robot อัลปาก้าอันนี้ยังเป็นอัลปาก้าอยู่ไหมเออก้าก็ได้แหละ แล้วก็ด้านบนอยากให้มีหนังสือเพิ่ม อันนี้มีหนังสือเพิ่มหรือยังไหนลองเทียบซิไม่ได้เพิ่มแต่เปลี่ยนสีเฉยๆอ่ะบางทีเขาก็ดื้ออ๋อโอเค อันนี้เปลี่ยนโตให้แล้วมีหนังสือมาเพิ่มบ้างแล้วอ๋อ ภาพนี้แก้วมันใหญ่เกินไปไม่มีที่วางหนังสือพอเอาแก้วออกโอเคหนังสือเพิ่มมาแล้ว ต่อมานะครับด้านล่างก็จะมีปุ่ม สอง ปุ่มให้เราเลือกใช้นะครับก็คือ Animate การกด Animate เนี่ยก็จะทำให้ภาพเนี่ยกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติ เราไม่ได้ใส่ไอเดียอะไรเข้าไปเลย อันนี้เราให้ตัว Meta AI เขาใส่ไอเดียให้เราเพื่อไปทำภาพเคลื่อนไหวเองเลย แต่ถ้าเราอยากจะบอกให้เคลื่อนไหวแบบที่เราต้องการการกด Custom Animate เข้าไป จะไปเจออะไรช่องที่เอาไว้ให้เราอธิบายนะครับ ว่าจะให้ Animate อย่างไรเราก็จะบอกว่าอัลปาก้าวางหนังสือลงแล้วเดินออกจากโต๊ะไปอ่าแบบนี้ให้กล้องแพนตามตัวอัลปาก้าเราสามารถมาดูสถานะในการสร้างภาพหรือวิดีโอได้ที่ด้านซ้ายนี้ ถ้าเรายังไม่อยากรออยากไปทำอย่างอื่นก่อนกดปิดไปก่อนได้เขายังสร้างอยู่เป็นเบื้องหลังอ่านี่เราก็ได้ <laughs> วิดีโอของอัลปาก้าวางหนังสือลงและเดินทะลุโต๊ะออกมาและกล้องแพนตามนะครับอาจจะยังไม่เก่งเรื่องของฟิสิกส์มากเท่าไหร่นะครับแล้วความเป็นจริงมากเท่าไหร่ของตัว Meta AI เนี่ยเมื่อกี้ก็คือการสั่งให้สร้างภาพแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองให้สร้างภาพแบบมีโครงสร้างที่ละเอียดมากขึ้น เราจะมาดูว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนให้ขึ้นแชทใหม่เสมอนะครับแล้วเราก็ใส่ prompt แบบนี้เข้าไป เราจะบอกว่าให้สร้างภาพอัลปาก้าขนฟูนุ่มเห็นไหมครับมีการอธิบายด้วยว่าอัลปาก้าขนฟูนุ่มกำลังทำอะไรนั่งอ่านหนังสือบนโต๊ะไม้อยู่ตรงไหนในร้านกาแฟญี่ปุ่นย่านเกียวโต แสงอ่อนจากหน้าต่างด้านขวาเห็นไหมครับผมบอกว่าแหล่งกำเนิดแสงอยู่ทางไหนด้วยโฟกัสที่ดวงตาและหนังสือ โดยใช้กล้องเลนส์ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผมบอกว่าถ่ายด้วยกล้องอะไรด้วยโทนภาพแบบภาพยนตร์ญี่ปุ่น มีใส่ keyword ไปด้านหลังนะครับว่ามี depth of field ด้วยแล้วก็มี cinematic lighting นะครับมีการจัดแสงแบบถ่ายภาพยนตร์ด้วยเดี๋ยวมาดูว่าแตกต่างกันไหมอันนี้ผมไม่ได้กดให้ create ภาพนะครับแต่ผมใช้คำสั่งว่าสร้างภาพอัลปาก้าแบบนี้เลยอ่า ก็แน่นอนครับ มีความใกล้เคียงนิดเดียวนะครับ <laughs> ก็คือมีคนใส่ชุดอัลปาก้ากำลังนั่งอ่านหนังสือ ถ้าเกิดว่ายังสร้างภาพได้ไม่ตรงกด new chat ใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า new chat นี่มันจะเต็มหรือเปล่า กดได้ตลอดเวลาเลย ไม่ต้องกลัวเจ็บหรือว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดรอบนี้ ผมจะบอกว่าให้ create ด้วยนะ แล้วก็ใส่ prompt เดิมเข้าไปเลยนะจากตรงนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราสั่งโดยที่ไม่ได้กดว่าให้ create ภาพเนี่ยจะมีความไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการสูงมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดว่าให้ create ภาพจะมีความตรงกับสิ่งที่เราต้องการมากกว่า และเราก็สามารถจะสังเกตได้ว่า ผมบอกว่าให้ถ่ายจากกล้อง ห้าสิบมิลลิเมตรดังนั้นภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นภาพที่เสมือนจริงนะครับ เพราะว่าเราบอกไปว่าเป็นภาพถ่ายไม่ใช่ภาพวาดการ์ตูน หรือว่าภาพจากลายเส้นอนิเมะอะไรแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละภาพเนี่ยโอเค มีความชัดตื้นชัดลึกแบบที่เราสั่งไปเลย ภาพมีมิติมากขึ้น แล้วถ้าเราลองขึ้นแชทใหม่นะครับ เราใช้ prompt เดิมเลย เราสั่งให้ create แต่ใส่ค่า weirdness ไปเยอะๆล่ะ อยากให้ดูตามากขึ้นก็ random เลยนะเราจะเห็นได้ว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมีความแปลกตาอยู่อย่างมากเลยจากที่เราใส่ค่า weirdness ไปเมื่อกี้ประมาณพันกว่าๆเกือบ สองพัน จากภาพแรกเราใส่แบบไปตรงๆเลย บอกว่ามีอัลปาก้านั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างหน้าต่าง ภาพที่ออกมาก็โอเค มีความคุ้นเคย มีความคุ้นตา แต่ว่าถ้าเราใส่ค่า weirdness ไปเยอะๆเห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าเออก็มีอะไรแปลกๆอยู่ในภาพ มีความแปลกประหลาดอยู่ในภาพได้เยอะเลยก็แปลกตาดีมีความคิดสร้างสรรค์เดี๋ยวต่อไปเรามาลองแนวแฟนตาซีกันดูบ้างขึ้นแชทใหม่เสร็จปั๊บผมก็จะใส่ prompt บอกไปว่าอัลปาก้าใส่ผ้าพันคอสีแดงกำลังยืนอยู่บนยอดเขาตอนพระอาทิตย์ตกกล้องมุมต่ำแบบภาพยนตร์โทนอบอุ่นสีทองแดงแบบ Adventure Movie นะครับผมอยากจะให้ดูเป็นเหมือนกับโปสเตอร์ภาพยนตร์เลยนะครับอ่าแล้วก็เช่นเคยครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดให้ create ภาพเขาก็จะสร้างภาพมาบางทีก็ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ อย่าลืมกด create ด้วยจะได้สั่งตรงๆเลยว่าฉันต้องการให้คุณสร้างภาพนะอ่าอย่าลืมปรับเป็นค่า default นะครับ ได้มาแล้วครับยังไงครับอัลปาก้าใส่ผ้าพันคอสีแดงโอเคผมชอบโพสต์ประมาณนี้แล้วผมจะลองเปลี่ยนให้ไปเป็นแนวอื่นดูอ่าอัลปาก้าแบบ cyberpunk ไปเลยดี ยังไม่พอใจลองโพสท่านี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวภาพวาดสีน้ำโอ้สร้างภาพได้เร็วมากเลยนะครับมาครับอัลปาก้าผ้าพันคอแบบ cyberpunk นะครับซึ่งเมื่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรา restyle แค่ภาพภาพเดียวนะครับดังนั้นโพสท่าที่ออกมาของแต่ละภาพก็จะใกล้เคียงกันเพราะว่าเราตั้งต้นจากภาพนี้เป็นภาพอ้างอิงเขาก็จะทำภาพออกมาให้เหมือนภาพอ้างอิงมากที่สุดเพียงแต่อาจจะเปลี่ยนองค์ประกอบภาพอื่นๆให้เป็นตามสไตล์แบบที่เราสั่งไปก็คือ cyberpunk นั่นเองส่วนด้านด้านบนนี้ภาพอ้างอิงก็คือภาพนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวภาพวาดสีน้ำถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ดีมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาสร้างวิดีโอกันต่อเลยวิธีการสร้างวิดีโอใน Meta AI อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือเราต้องมีภาพอ้างอิงก่อนโดยที่เดี๋ยวผมจะใช้ prompt เดิมแต่ว่าผมอาจจะใช้ภาพอัลปาก้าที่ create มาเมื่อสักครู่นี้แล้วเป็นภาพอัลปาก้านั่งอ่านหนังสืออยู่ ภาพนี้เราจะต้องดาวน์โหลดภาพนี้มาลงเครื่องก่อนนะครับเพื่อจะใช้อัปโหลดขึ้นไปวิธีการดาวน์โหลดภาพเราก็มากดที่ปุ่มรูปจดหมายจรวดข้างๆตรงนี้ก็จะมีคำสั่งให้เราเลือกเราจะ create link ก็คือลิงก์ที่จะกลับมารูปนี้ส่งต่อให้เพื่อนคนอื่นหรือว่าจะโพสต์ลง Facebook เลยโพสต์ลง Threads เลยส่งไปใน Messenger ไหมส่งไปใน ไอ จี Instagram Messenger ไหมหรือว่าเราจะดาวน์โหลดอะไรตรงนี้เราก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยข้างล่าง Copy นี่คือเป็นการ Copy ใส่ใน clipboard บนเครื่องคอมของเราพอเราได้ภาพนิ่งที่เป็นต้นฉบับมาแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นแชทใหม่แล้วเราก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับเลือก Create เปลี่ยนจาก Image ให้เป็นวิดีโอคำสั่งที่เหลือจะหายไปทั้งหมดเหลือแต่คำสั่งให้อัปโหลด Image เราก็อัปโหลดภาพที่เราเพิ่งจะดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้อัพขึ้นไปเป็นภาพต้นฉบับแล้วผมก็จะเอา prompt เดิมที่ตอนใช้สั่งภาพนี้นี่แหละใส่ลงไปก็กด Animate อ่านี่ก็คือวิดีโอที่เราได้มาเอาปากกานั่งอ่านหนังสือซึ่งคำสั่งที่ให้อัปโหลดเนี่ยจริงๆแล้วเอาไว้ใช้กับภาพอื่นๆที่เราไม่ได้ gen มาจากในตัวของ Meta AI เองเช่นเราอาจจะใช้ภาพที่เราสร้างจากที่อื่นมาหรือเป็นภาพถ่ายหรือเป็นภาพอะไรก็ตามที่มาจากข้างนอกถ้าผมไม่ได้พิมพ์อะไรไปก็อาจจะให้ตัว Meta AI คิดแทนให้เรานะครับเรากด Animate เลยเห็นไหมครับตัว Meta AI ก็จะพยายามแก้เอออะไรที่มันผิดเพี้ยนให้เราได้ด้วยอันนี้ภาพต้นฉบับคือผม gen มาจากที่อื่นมีหกนิ้วแต่ตัว Meta AI เนี่ยหดไปให้เรานิ้วหนึ่งด้วยอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราใช้ภาพจากด้านนอกมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นถ้าเกิดว่าเรา gen ภาพมาจากในตัวของ Meta AI เองเราเข้าไปที่ภาพนั้นได้เลยเช่นภาพนี้เราก็กด Animate ได้เลยเหมือนอย่างที่สาธิตไว้ให้ดูในตอนแรกเขาก็จะคิดให้เราหรือจากหน้านี้ถ้าเราเอาเมาส์ไป hover หรือเอาเมาส์ไปชี้เราสามารถกด Animate จากตรงนี้ได้เลยก็จะมาขึ้นแล้วเราสามารถกดเผื่อไว้ได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะทำงานขนานกันไปเรียงตามคิวนะครับกดก่อนก็ได้ gen ก่อนอ่าได้มาแล้วครับทีนี้ในทุกๆ ครั้งที่เราสั่งให้สร้างเป็นวิดีโอขึ้นมาเนี่ยตัว Meta AI จะทำวิดีโอให้เราความยาวอยู่ที่ห้าวินาทีเราสามารถบอกให้เขาเนี่ยยืดให้มันยาวกว่านี้ได้โดยการที่ไปที่วิดีโอนั้นแล้วก็คลิกที่ปุ่มทางด้านขวานี้ครับปุ่ม extend การกด extend เนี่ยเขาก็จะไปต่อความยาวจากห้าวินาทีของเราให้เป็นเก้าวินาทีเราสามารถกด extend ต่อไปได้เรื่อยๆจนความยาวสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดวินาทีแล้วก็แน่นอนครับทางด้านขวาเราก็สามารถจะ restyle ได้ด้วยอันนี้เป็นโทนอบอุ่นใช่ไหมสีส้มๆใช่ไหมผมขอเปลี่ยนเป็นสไตล์ cyberpunk นะครับให้ไปดูแฟนตาซีขึ้นนิดนึงแล้วก็ในคลิปที่เราใช้งานอยู่นี่เราสามารถจะเพิ่มเพลงเข้าไปได้ด้วยนะครับกด add music ตรงนี้แล้วเราก็เพิ่มเพลงเข้าไปเผื่อว่าเราอยากจะเอาคลิปเนี้ยไปโพสต์ลงใน Facebook หรือว่าใน ไอ จี Story ของเราเราก็เลือกเพลงก็จะมีเพลงให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับกด apply เข้าไปก็จะเพิ่มเพลงเข้าไปแล้วนี่ก็คือวิดีโอที่เราเปลี่ยนจากสไตล์เมื่อสักครู่นี้เป็นสไตล์ของ cyberpunk จะเห็นได้ว่าอิริยาบถหน้าตาท่าทางอะไรเงี้ยจะเหมือนเดิมอยู่ที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นองค์ประกอบของภาพนะครับแล้วก็สไตล์ของอาจจะเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะครับให้เป็นโทน cyberpunk ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างวิดีโอจากภาพอ้างอิงอีกสักทีหนึ่งโดยการผมอัปโหลดภาพตัวเองเข้าไปแล้วผมก็บอกว่าสร้างวิดีโอให้ชายคนนี้เดินมาหากล้องเดี๋ยวจะดูว่าหน้าตายังเหมือนเดิมอยู่ไหม ก็พอใช้ได้นะครับเมื่อกี้ตอนก้มหน้าก็หน้ายังคล้ายอยู่แต่เงยหน้ามาก็เปลี่ยนเป็นใครแล้วก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าองค์ประกอบเดิมยังอยู่ครบใส่ถุงมือถือแมสใส่ชุด catcher เบสบอลทุกอย่างเหมือนเดิมอันนี้อาจจะง่ายเกินไปหน่อยเดี๋ยวผมจะลองทรมาน เอ ไอ ดูเพิ่มอีกนิดนึงผมอัปโหลดภาพเดิมเข้าไป แล้วผมจะบอกว่าสร้างวิดีโอให้ชายคนนี้เดินไปขี่อัลปาก้า <laughs> ถือว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างเหมือนจริงเขาจะขี่ไปไหนอะจะสังเกตได้ว่าถ้าเราใช้ภาพจากภายนอกเนี่ยจะไม่มีปุ่ม extend ให้ใช้จะใช้ได้เฉพาะจากภาพที่ gen มาจากตัว Meta AI เอง อย่างเช่นภาพพวกนี้จะมีปุ่ม extend ให้ใช้ จะเห็นได้ว่า เอ ไอ ในปัจจุบันเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เราอยากได้อะไรอยากเห็นอะไรแล้วก็พิมพ์ใส่บอกเข้าไปเลย บางทีอาจจะไม่ต้องมีโครงสร้างอะไรเลยก็ได้นะครับ เราอยากได้แบบนั้นแบบนี้ ถ้าเราสามารถเล่าออกมาได้อย่างละเอียดภาพที่เขา gen ได้ออกมาก็จะยิ่งละเอียดตามสิ่งที่เราต้องการ เป็นไงบ้างครับ Meta AI ตอนนี้เขาทำได้ครบเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะสร้างภาพนิ่ง สร้างภาพวิดีโอ สร้างภาพต่อเนื่อง หรือใช้ภาพอ้างอิงก็ยังได้เลยนะครับ ฟรีหมด ไม่มีรายเดือน ไม่มีข้อจำกัดอะไร แล้วก็ยังสามารถอัพขึ้น Facebook หรือ ไอ จี ได้ทันทีเลยด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ได้จะมาแย่งงานคนหรอกครับ แต่ว่าจะมาช่วยให้เราสนุกกับการสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ และถ้าคลิปนี้ช่วย shift ยกระดับความรู้ให้กับคุณได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Readyplanet เพื่อติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีในตอนต่อไปด้วยนะครับ และเช่นเคยครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสร้างสรรค์อัลปาก้านะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ